วิธีการสร้างเพจ Facebook ให้ถูกหลัก SEO ไม่ต้องเสียค่าโฆษณา ก็มีคนเข้ามาดูหน้าแฟนเพจ จะมีวิธีทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ การที่แฟนเพจของคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาดูได้นั้นเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่สองช่องทางนะครับ ก็คือหนึ่งคือ ad นะครับ ก็คือ ad ของ Facebook หรือการโฆษณานั่นเองนะครับสองนะครับ Organic Search นะครับ หรือการทำ SEO นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสองช่องทางเนาะ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาทำข้อสองนะครับ โอเคไหม การยิง ad เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างเพจโดยให้ถูกหลัก SEO เสียก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องรู้จักกับคำว่า SEO เสียก่อน โอเคไหม SEO อ่า SEO คืออะไรครับ SEO ก็คือวิธีการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งเว็บไซต์นะครับ หรือปรับแต่งหน้าแฟนเพจนะครับ ซึ่งรวมถึงการปรับปรุงเนื้อหานะครับ และการเพิ่ม backlink นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ที่มีคุณภาพนะครับ มายังเว็บไซต์เนาะ ให้ติดอยู่ในอันดับต้นๆนะครับ บน Search Result Page นะครับ โดยการใช้ keyword นะครับ ค้นหาเข้ามา โอเคไหม เพื่อนๆทุกคนนะครับ เวลาเราจะ search หาอะไรสักอย่างหนึ่ง เรามักจะ search หาในอะไรครับ ในเว็บไซต์ Google ใช่ไหมครับ Google เป็นแหล่งรวมนะครับ แหล่งรวม traffic ชั้นดีเลยนะครับ เวลาผู้คนทั่วไปนะครับอ่าต้องการจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเขาก็มักจะ search เข้าไปในที่ Google ใช่ไหมอ่าแปลว่า แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าแฟนเพจของคุณนะครับอ่ามี keyword ดีนะครับอ่ามี keyword ดี มีชื่อแฟนเพจนะครับ ถูกหลักนะครับ มีคนเข้ามาใช้งานเยอะ คอนเทนต์ดีเห็นไหมมีการแชร์การตอบตอบสนองเยอะ มี backlink ที่ผมพูดถึงนะครับ backlink คืออะไร backlink ก็คืออ่าลิงก์ของแฟนเพจเรานะครับ เราเอาไปโปรโมทในที่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นพันทิปนะครับใน ไอ จี นะครับ Twitter แต่ว่าอย่าทำจนแบบเป็นสแปมนะครับ แล้วก็ควรทำในช่องทางที่เขาให้โปรโมทได้เนาะ อันนี้คือ backlink นะครับอ่าแต่ backlink วิธีทำนะครับ กับช่องทาง เดี๋ยวผมจะแนบไว้แล้วกันนะครับ ข้างล่างคลิปนะครับว่าอ่าควรจะเอาอ่าลิงก์เพจเนี่ยไปโปรโมทที่ไหนดีนะครับ ที่คนเขาจะไม่เห็นแล้วรำคาญนะครับ โอเคไหมอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ แต่ก่อนอื่นคุณต้องมีชื่อเพจเสียก่อนอ่าก่อนจะสร้างเพจคุณต้องคิดชื่อเพจเนาะและก่อนจะคิดชื่อเพจ คุณก็ต้องคิดก่อนว่าคุณจะทำอะไรอ่านี่เป็นคำถามนะครับอ่าให้คุณหามานะครับ หามาว่าตอนเนี้ยเราจะทำอะไรครับ เราจะขายอะไรครับ เราจะทำธุรกิจบริการเกี่ยวกับอะไรเนาะหามาก่อน แล้วเราค่อยไปลุยนะครับ ในเรื่องการตั้ง keyword นะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆนะครับที่หา ได้แล้วนะครับว่าเอ้ย ฉันเนี่ย จะขายอันนี้อ่าฉันจะทำอันนี้เกี่ยวกับอันนี้โอเคถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไรตามผมมาดูวิธีการสร้าง keyword กับการสร้างชื่อแฟนเพจให้มันถูกหลักเลยครับอ่ะตามผมมาเลยครับ เอาละครับต่อมานะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็เข้ามาที่ google dot com นะครับเข้ามา search คำว่า Google Keyword Planner นะครับแล้วเพื่อนๆก็กดคลิกเว็บไซต์เว็บแรกนะครับที่มันขึ้นมาตอนนี้เนาะโอเคกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆต้องมีอะไรครับมีบัญชี Gmail นะครับถ้าใครยังไม่มีก็สมัคร Gmail ให้เรียบร้อยนะครับไม่งั้นเราจะเข้าไปดู keyword ไม่ได้นะครับอ่าถ้าใครมีแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับก็กดสมัครเสียก่อนนะครับโอเคอันนี้สมมุติผมมีแล้วนะครับ อ่ากดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่า เอาละครับ มันก็จะมาเจอหน้านี้นะครับโอเคไหม อ่าหลังจากนั้นคุณมากดที่คำว่านะครับ เครื่องมือและการตั้งค่าเห็นไหมกดเข้าไปเลยครับ ต่อมานะครับเลือกคำว่าเครื่องมือวางแผน keyword เห็นไหมกดเข้ามาเลย ปั๊บนะครับ มันก็จะโหลดสักพักหนึ่งนะ แล้วคุณก็มาเลือกตรงนี้ครับค้นพบ keyword ใหม่ๆเห็นไหม อ่ากดเลยครับ ปึ๊บ อ่ะ ทีนี้แหละครับ คุณต้องกรอกนะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจคุณที่ผมให้ไปคิดมานะครับว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้อ่าคุณทำอะไรคุณลอง search เกี่ยวกับคำนั้นลงไปก่อนนะครับอ่ะ search แบบกว้างๆไปก่อนก็ได้ครับยังไม่ต้องเจาะจงเนาะอย่างเช่น อ่าขายเสื้อผ้านะครับผมก็จะ search คำว่าอ่าเสื้อผ้ามือสองแล้วกันนะครับ อ่าสมมติผมขายเสื้อผ้ามือสองเนาะผมอยากรู้ว่าถ้า search คำว่าเสื้อผ้ามือสองไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าแล้วก็ enter ไปเลยครับ แล้วก็กดดูผลลัพธ์นะครับ อ่าเห็นไหมครับ เมื่อ search คำว่าเสื้อผ้ามือสองไปแล้วนะครับเห็นไหมสิ่งที่เอ่อ Google Keyword มันเจอเนี่ยมันเจออะไรบ้างเห็นไหมเจอโรงเกลือบางบอนเนี่ย <laughs> เจออะไรเนี่ยเสื้อผ้ามือสองยกกระสอบเห็นไหมครับบางอันมันก็จะเกี่ยวนะครับบางอันมันก็จะไม่เกี่ยวโอเคไหม เห็นไหมเราก็ดูนะครับไล่ดูไล่หาดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับโดยตรงนี้นะครับคอลัมน์ต่อมาเนี่ยนะครับมันคือการค้นหารายเดือนนะครับหรือการที่มีคนเนี่ย search คำเนี้ย เห็นไหมเสื้อผ้ามือสองเนี่ยมีคน search หนึ่ง เค ก็คือ หนึ่งพัน นะครับถึง หนึ่งหมื่น คนต่อเดือนเห็นไหม เรา search ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสื้อผ้ามือสองปักกดปุ๊บไอ้พวกที่มันอยู่หน้าแรกของ Google อะครับเห็นไหมมันก็จะมีตั้งหลายเว็บตึ๊ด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 เรียงลงมาเนาะอ่ะโดยเฉลี่ยแล้วประมาณหมื่นคนนะ อ่ะไม่ใช่หมื่นคนดิต้องบอกว่าหมื่นครั้งดีกว่าเนาะมัน search จำนวนการ search นะครับจำนวนการค้นหา โอเคเนี่ยคุณก็เลือกสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคุณก่อนอ่ะคุณก็ copy ไป อ่ามือสองไหม หรือว่าอะไรครับที่มันเกี่ยวอ่ะก็ก๊อปไปนะครับ พยายามเลือก keyword ที่มันยาวๆหน่อยนะครับอ่าโอเคไหม พยายามเลือก keyword ที่มันยาวๆนะครับ แล้วก็เฉพาะเจาะจงนะครับ ถ้าคุณเลือก keyword ที่มันสั้นอย่างเงี้ย สั้นๆเนี่ยเสื้อผ้ามือสองของผมเนี่ย ไม่ได้ยาวนะครับ ถือว่าสั้นอยู่นะ ถือว่าเป็นอ่าไม่ใช่ long tail keyword นะครับ keyword ทำไมต้องเลือกให้ยาวนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ อ่าเพจของเพื่อนๆนะครับ เฉพาะเจาะจงที่สุดนะครับอ่ายิ่งคุณตั้งชื่อเพจสั้นเท่าไหร่นะครับอ่าหรือใช้ keyword ที่สั้นเท่าไหร่นะครับ แปลว่าคุณเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาครับ การแข่งขันนะครับ แปลว่ามันก็ต้องมีคนนะครับเห็นไหมมันต้องมีคนอื่นๆนะครับ ที่ตั้ง keyword ตามอยู่แล้วนะครับเออหรือคนที่แบบเขาไม่ได้มาค้นหาหรือวิเคราะห์ key จริงๆนะครับเขาก็จะตั้งแบบสั้นๆ แบบง่ายๆนะครับ แบบขายเสื้ออ่าเสื้อผ้าโอเคไหมอย่างเงี้ย มันจะเกิดการแข่งขันสูงนะครับ แล้วเพจคุณจะโดนเบียดนะครับ แต่ถ้าคุณแบบ อ่าเป็น long tail แบบเฉพาะเจาะจงมากๆเลย ขายเสื้อผ้ามือสองตลาด เอ บี ซี นะครับ เออซอยหนึ่งอะไรเงี้ยที่มันเจาะจงจริงแล้วเขา search หาแล้วเขาเจอเงี้ยโอเคไหม อ่ามันจะง่ายนะครับ แล้วเราก็จะได้ลูกค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายที่เขาอยากได้จริงๆนะครับ อ่ะสมมุติ ผมเลือก เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบแล้วกันครับอ่าโอเคไหม อ่าถ้าอยากจะเป็น long tail keyword คุณก็เติมคำต่อข้างหลัง แต่ว่า อ่า core keyword เนี่ย keyword หลักเนี่ยคุณก็ต้องเอาคำนี้ คุณก็ไปเลือกมาก่อน สัก keyword หนึ่งสอง keyword ก็ได้ เราแค่จะเอามาตั้งเป็นชื่อเพจเฉยๆนะครับ อ่ะเมื่อคุณก๊อปมาแล้วนะครับก๊อปมาแล้วปุ๊บอ่ะให้กลับไปที่หน้า Google นะครับ ย้อนกลับไปนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วคุณก็เอาคำนั้นนะครับ มาค้นหาใน Google ดู เห็นไหมกด enter ลงไปครับปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เท่าที่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ไอเนี้ย Facebook เห็นไหมครับ แปลว่าเพจเพจเนี่ย เห็นไหมเขาตั้ง keyword อ่า เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบ เห็นไหมเราก็เจอเพจของเขา โดยที่เขาได้โฆษณาไหมครับ ไม่ได้โฆษณาครับ เขาแค่ทำ keyword ถูกต้องนะครับ เห็นไหมถ้าโฆษณามันจะขึ้นอย่างนี้ ad ตรงนี้มุมขวา เอ้ย มุมซ้าย มุมซ้ายมือนะครับ อ่า อันนี้ไม่มีคำว่า ad แปลว่าเขาทำ SEO เห็นไหม เขาไม่ต้องโฆษณา ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ อ่า แค่มีคน search เข้ามาก็เจอเว็บเขาแล้ว อ่า เจอเพจเขาแล้ว เห็นไหมสองอันเลยเนี่ยสามอันด้วยสี่ โห เยอะมากเลยครับ อันที่เป็น Facebook เห็นไหม เออ เนี่ยสี่เพจ อ่าสี่เพจนี้นะครับ มันก็จะมีเว็บไซต์อื่นๆครับ มี Shopee ลงมาปนๆด้วยครับ อ่าที่ผมจะให้เพื่อนๆดูต่อก็คือ relate keyword เนาะ ที่เราต้องเอาไปใช้ในเพจ อ่ะ คุณก็ดูว่า relate keyword เนี่ย อ่าอะไรมันเกี่ยวกับคุณบ้างนะครับ มีไหม อ่ะถ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีคุณก็ใช้แค่คำนี้ แล้วก็ไปเติมเติมต่อนะครับ อ่าแต่ถ้ามีแต่ถ้า relate keyword มีคุณก็ copy อีกอ่าก็กลายเป็นเหมือนใช้สอง keyword ผสมกันนะครับ อ่าใช้สอง keyword ผสมกัน โอเค เมื่อคุณได้ทั้งสอง keyword เรียบร้อยนะครับ เรา copy นะครับ copy ไปตั้งเป็นชื่อเพจนะครับ โดยวิธีการสร้างเพจจะสร้างไงครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เอาละครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวของเพื่อนๆนะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดที่สามเหลี่ยม อ่า คว่ำลงเนี่ยนะครับ กดลงไปเลย แล้วกดคำว่าจัดการเพจนะครับ อ่า หลังจากนั้นเพื่อนๆกดคำว่าสร้างเพจครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เราจะพบกับสองฝั่งครับ ฝั่งธุรกิจหรือแบรนด์แล้วก็ชุมชนแล้วครับ เรามาใช้อันขวามือนะครับ เพราะอันซ้ายมือถ้าเราไม่ใช่ธุรกิจใหญ่ๆนะครับ หรือเป็นแบรนด์จริงๆนะครับ เราไม่ต้องกดนะครับ อ่า เรามาฝั่งขวามือครับ เริ่มกันเลยครับ ชื่อเพจนะครับ ก็เป็นอ่าช่องที่ผมให้เพื่อนๆนะครับ ไปหา keyword มาใน Google Keyword Planner นะครับ แล้วก็ Relate Keyword เนาะ อ่า คุณก็ก๊อป มาวางเลยครับ อ่า โอเคไหม ถ้าคุณมีชื่อแบรนด์นะครับ คุณก็เติมเติมแต่งไปทีหลังได้นะครับ โอเค หมวดหมู่นะครับ ตอนนี้หมวดหมู่เราใส่เป็นอะไรไปก็ได้ก่อน โอเคไหม มันเปลี่ยนทีหลังได้ครับ อ่ะใส่ให้มันกดผ่านๆไปก่อนได้ครับ โอเค แล้วกดดำเนินการต่อครับ อ่า มันก็จะหมุนสักครู่เนาะ โอเค มันก็กำลังจะสร้างให้เรา อ่า ทีนี้ ก็สร้างสำเร็จแล้ว เขาก็บอกให้ใส่รูปอะไรครับ รูปโปรไฟล์ของของเพจ อ่า ถ้ามีก็ใส่นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็ข้ามไปก่อน อ่า แล้วก็ภาพปกมีไหม ถ้ามีก็ใส่ อ่า ไม่มีก็ข้ามไปก่อนนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบนะครับ เสื้อผ้ามือสองยกกระสอบเชียงใหม่ เห็นไหม โอเค ผมก็จะได้คนนะครับ ที่เขา search คำนี้เข้ามานะครับ โดยที่ผมไม่ต้องโฆษณานะ แต่ว่า แต่ว่านะครับ แต่ว่าต้องเน้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้ keyword ทำไมไม่มีคนเข้ามาเลยนะครับ อ่า คุณต้องทำให้เพจของคุณมีคอนเทนต์ที่ดีก่อนนะครับ คอนเทนต์ก็คือการโพสต์นะครับ โพสต์ แล้วก็แชร์ แล้วก็ชวนเพื่อนนะครับ อ่า ใครมีเพื่อนนะครับ ชวนมาถูกใจนะครับ ชวนมา อ่า มีปฏิสัมพันธ์กับ เพจหน่อยนะครับ อ่า แล้วหลังจากนั้นนะครับ อ่า มันก็เริ่มทำไมครับ อ่า เขาก็จะเริ่มรู้ว่า เอ้ย เพจเราเนี่ย มันมีการตอบสนองนะ ไม่ใช่เพจร้างนะ ไม่ใช่แบบตั้งชื่ออย่างดีนะครับ แต่ว่าเพจไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างนี้มันก็ไม่โอเคนะครับ โอเคไหมครับ อ่าสำหรับ แหล่งที่เอาไว้โปรโมทเพจนะครับ เอาไว้โพสต์ลิงก์นะครับ ลิงก์ของเพจเนี่ย อ่า จะมีที่ไหนบ้างนะครับ แต่ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ คุณก็ไปโปรโมทเองได้เลยครับ อ่า แล้วคุณก็กดถูก เชิญเพื่อนกดถูกใจด้วยนะครับ อ่า โพสต์สิ่งที่ อ่า เป็นประโยชน์นะครับ กับผู้คนนะครับ หรือเป็นประโยชน์กับคนที่เขาค้นหามานะครับ อ่า ถ้าคุณตั้งแบบผมว่าเสื้อผ้ามือสองยกกระสอบ แปลว่าเพจของคุณต้องขายจริงๆนะครับ โอเคไหมต้องขายจริงๆ แล้วมีของจริงๆ อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างครับ อ่า ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับวิธีการนะครับ สร้างเพจ Facebook นะครับ โอเคไหมครับสำหรับใครมีคำถามนะครับ หรือข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ